สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ วันนี้ก็ มีเสียงตกนะคะ ฝนตกนะคะ พี่น้องจ๋าต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะ ฟังดูแล้วไม่มีวี่แววว่าจะหยุดเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ สำหรับ เข้าหรือหลุดยังไงนะคะ ก็ค่อยไปรับชมกันนะคะ คลิปนี้นะคะก็จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะ สูตร1เม็ดเดียวนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สำหรับวันที่ 7 นะคะ พี่น้องจ๋าเข้าบนลาวสตาร์นะคะ พี่น้องจ๋าเข้าบนลาวสตาร์นะคะ 0990 ตัวชอบนะคะ เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวมานะคะ ส่วนล่างต้องขอโทษขออภัยนะคะ ส่วน990จำปาสักล่างมาอีกนะคะ พี่น้องจ๋ามา2เด้งนะคะ พี่น้อง มา2เด้งนะคะ ถ้าพี่น้องรูดก็น่าจะโชคดีไปนะคะ พี่น้อง ไปรับชมรับฟังกันต่อนะคะสำหรับวันที่ 8 นะคะ พี่น้อง ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ ส่วนสูตร 2 ของเรานะคะ มาแต่ตัววิ่ง 8 นะคะ พี่น้องจ๋า 8 กับ เดี๋ยวค่อยมาสรุปกันนะคะ 8 มาตัวจ่อมานะคะ ก็ไปตามลุ้นกันต่อนะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋าให้เด่นนะคะ เด่น 7 นะคะ พี่น้อง เรามารูด 7 กันนะคะ 70 71 72 73 74 75 76 77 78 แล้วก็ 79 นะคะ โอ้ยฝนตกอย่างแรงเลยนะคะ พี่น้องจ๋าอย่าลืมไปกลับนะคะ แอดชอบนะคะ 70 นะคะ 72 71 นะคะ พี่น้องจ๋า 74 นะคะ 77 แล้วก็ 79 นะคะ ถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ จบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ